รอดู
ทำท่าแบบซิลีนเลเวลอัพหน่อยครับ
ทำท่าแบบซีเรียส level up หน่อยครับ อ่าซีเรียส level up ทำท่ายังไงวะซีเรียส level up ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนอะคำเตือนนะครับ วันนี้ไม่มีคำเตือน โอเค ไปดูคลิปกันเลย มาแล้วห้าทุ่มแล้ว มาแล้ว Malphite วู้วู้ฮู้วู้ฮู้ The mountain, the myth, the legend, could it really be? Let's go. Malphite surmounts any obstacle. Malphite ครับผมเจ็ด mana หกสิบเจ็ด mana หกสิบ tough you have summon สิบสอง mana of landmark ก็คือเรา ก็คือเราเล่น landmark สิบสอง mana ขึ้นไป Malphite จะ level up ไม่จำเป็นต้องอยู่บนบอร์ดด้วย level up จับจากใน deck ได้เลย
มาแล้ววะแวว
ขอบคุณดาวด้วยนะครับ level up จากใน deck ได้เลย summon landmark สิบสอง mana ขึ้นไป ก็คือแบบสะสมได้เล่น หนึ่ง เล่น สอง เล่น สาม เล่น สี่ mana สะสมรวมกันจนถึง สิบสอง mana
Papa,
น้องชิปว่ะ
big as a mountain and
น้องชิป
Good memory, Chip.
สี่ mana Ground Slam ครับผม อันนี้ก็ที่เห็นใน spoil เมื่อกี้นะ Stun a unit, deal three to it if you have summon a landmark this game ก็คือ stun unit หนึ่งตัว แล้วถ้าเรา summon landmark ไปแล้วในเกมนี้ จะทำสาม damage ใส่มันด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าคือสี่ mana ยิงสามมาแหละนี่ไงเชียซัดหน้าว่ะ
Hello, little thing. I am gonna shake things up.
อืมโอ้โหหมัด หมัดลงพื้น เจ็ด mana เจ็ดสิบเอ็ด ครับ When I'm summon or level up or round start if you have the attack token create unstoppable force in hand ถ้าเรามี attack token มันจะสร้าง unstoppable force ให้เรา ซึ่ง unstoppable force เหมือนผมเห็นเมื่อกี้แบบๆละ คือการ stun unit ทุกตัวของฝั่งตรงข้าม อ่า Seal of Strength เราเห็นไปแล้ว ไม่ต้องพูดถึง เชื่อแต่ stat Malphite มันเบิ่มอยู่นะ stat Malphite มันโคตรเบิ่มเลย นี่ครับ Unstoppable Force สอง mana slow stun all enemies holy shit เชี่ยสอง mana เพื่อ stun ทั้งบอร์ดของฝั่งตรงข้ามสอง mana เพื่อ stun ทั้งบอร์ดไอ้เชี่ยโคตรแรงโคตรแรง แต่แต่มันมันจะเสกมันจะเสกก็ต่อเมื่อเรามี attack token นะ คือจะเสกเฉพาะ turn ที่เราได้ตีเท่านั้น A stunning show of strength
Uh-oh, landslide.
เยี่ยชนหมัดว่ะ ชนหมัด
Sometimes the land hits back.
บึ้ม
It is a good day to be Malphite.
บึ้ม เชี่ยโคตรแรง
Friendship.
โคตรแรงเดือดอยู่นะเนี่ย น่าเล่นมากใช่ โอเค การทั้งหมดครับ มีใบไหนที่เราไม่เห็นเปล่า อ่า เหมือนเหมือนเราจะเห็นครบทุกใบแล้วนะ ไม่ไม่มีการ์ดใบไหนที่ยังไม่โผล่ โอเค ไปดูกันเลยว่า Malphite จะเล่นกับอะไรได้บ้าง Malphite เจ็ด mana เจ็ดสิบเอ็ด tough แค่ stat line ก็โคตรโหดละ ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบเอ็ดมี tough ฆ่ายังไงให้ตายวะ ถ้าแบบถ้าไม่ถ้าไม่เป็น Vengeance อะยาสุโอะแน่นอน อ่า ผมว่าเล่นกับยาสุโอะไม่ได้นะครับ Malphite ยาสุโอะเล่นไม่ได้ ส่วนส่วนตัวเลยคือคิดว่าไอโอเนียมันไม่มี landmark มากพอให้ให้เล่นด้วย ซึ่ง Malphite มันต้องเล่นกับ landmark เพื่อเพื่อจะ level up ในไอโอเนียมันไม่มี landmark เก่งเลยอะ landmark ไอโอเนียห่วย ซึ่งถ้าเราจะเล่นแต่ landmark ของทากรมันก็ มันก็ไม่พอ ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยที่ต้องคิดคือมันต้องมี landmark เก่งๆ เล่นคู่กับ Malphite เพราะฉะนั้น Legion ที่ work ที่สุดตอนนี้ก็คือ ชูริมานะชูริมา summon landmark ได้เยอะมาก คือ mechanic stun มันเหมาะกับยาสุโอะก็จริงแหละ แต่ว่าดูทรงแล้วมันจะเล่นด้วยกันไม่ได้ชูริมามันเป็น Legion เดียวที่มี landmark เยอะพอที่จะให้เสกอะหรือไม่ก็ต้องไปรอไอเรเลีย ถ้าไอเรเลียเข้ามาอาจจะมี landmark มาเพิ่ม อันนี้ก็ยังไม่รู้ อ่า ตอนนี้เราเห็น Malphite แล้วการ์ดอื่นๆใน deck มันเป็นยังไง Blue Sentinel เก่งกับ Malphite มากเพราะว่ามันจะได้ summon landmark ตอนมันตาย แล้วได้ mana มาเพิ่ม มันนี่เก่ง Earth Elemental summon สี่ landmark จะเป็น หก ห้า Overwhelm deck deck Malphite ตอนนี้มันเหมือนเป็นสไตล์แบบเป็นสไตล์ midrange ตั้งบอร์ดอะนะ แล้วก็พอ Malphite level up ก็จะมี Unstoppable Force มา stun ปิดเกม เพราะฉะนั้นในตัวพวกนี้มันเริ่ม make sense แล้วนะ ไอตัว Earth Elemental เนี่ยเริ่ม make sense ละสี่ mana หก ห้า มี Overwhelm แรงมาก อ่า Stormbreaker หก mana หก สี่ ลงมา ลงมาได้เคลียร์ unit หนึ่งตัว แล้วก็ได้ทำ direct damage ใส่ฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็ก็เริ่ม make sense ละ เริ่มเริ่มรู้สึกว่าการมันไปทิศทางเดียวกันละ ก็คือ stat เบิ่มๆซัดหน้า แล้วก็ stat ของ Malphite เนี่ยนะครับ stat ของ Malphite ถ้ามีถ้ามี Overwhelm มันจะเก่งมาก เพราะฉะนั้นใบนี้ Spiral Stair ผมว่าเก่งแล้ว มันคือสาม mana สาม mana landmark ที่ลงมาแล้วช่วยให้ Malphite level up ไวขึ้น แล้วถ้าเราได้ Seed of Strength มาใส่ให้ Malphite เนี่ย คือไอเชี่ยโคตรแรง บวกสาม attack ให้ Malphite แล้วติด Overwhelm ให้ด้วยคือ คือที่สุดแล้วอะ stat Malphite มันเบิ่มว่ะมันเบิ่มแบบเบิ่มจัดๆเลย แล้วก็ Rockfall Path Rockfall Path ก็อาจจะต้องใส่นะ เพราะว่าตอนนี้เราเราอยากได้เราอยากได้ landmark เยอะๆอะมาใส่ใน deck ให้ Malphite มา level up ทาริยาทาริยา เนี่ย เดี๋ยว search landmark ดู search landmark ดูแต่ละ region เลย Bilgewater เล่นไม่ได้ Demacia Demacia ก็คิดว่าไม่ได้เด Demacia อาจจะมีโอกาสใช่ไหม Demacia เล่นกับเล่นกับ Garen ถ้า Garen level up จะเสก unstoppable unstoppable force ทุก turn แต่แต่ดูแล้วก็ไม่ไม่คุ้ม คือ region ที่มัน make sense ที่สุดน่าจะเป็น Shurima เพราะว่าเนี่ยดูดูจำนวน landmark ใน Shurima ใบที่มันเก่งมันมีเยอะไง มันมี Ancient Preparation ลงมา Predict มี Perseverance ลงมาจั่ว แล้วก็มีใบนี้มี Rock Hopper เนี่ย Rock Rock Hopper ก็นับเป็น สอง ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันคือ landmark สอง mana ตอนเรา summon Rock Hopper ออกมาก็คือ Malphite จะได้ สอง เนี่ยมันไม่มีไม่มีอะไร make sense เท่า Shurima ละ Taliyah Malphite แพ้ aggro แบบจัดๆ ก็ต้องไปลองดูนะ ต้องไปลองดู คือการที่มันพอการ aggro ได้ตอนนี้ก็มีมี สอง สาม Sentinel Blue Sentinel ลงมา stat block aggro ได้สบาย อ่ามีมี Rock Forepart Rock Forepart ก็พอจะแก้ aggro ได้ ลงมาเคลียร์ unit หนึ่งตัวเล่นกับ Taliyah ได้อีก แล้วก็ใส่ใส่พวกใบ heal ของ Targon ก็อาจจะกันได้ปะเล่นกับ Zilean ก็มีโอกาสไหมเล่นกับ Zilean เออเอา Zilean มากัน aggro ก็ได้อะใช่ไหมคือถ้าคือพูดพูดตรงว่า Taliyah มันห่วย เออเอาไปเล่นกับ Zilean อาจจะมีโอกาสนะ Zilean ก็เร่งกอง Zilean เพิ่ม landmark ใน deck Zilean เร่งจั่ว มีโอกาสมีโอกาส เอา Time Bomb มากัน aggro แล้วก็ปิดเกมด้วย Malphite น่าเล่นอะลงไปก๊อป Taliyah ไม่นับครับ นับครับผม เพราะว่า text ของ Malphite มันเขียนว่า summon นะ text ของ Malphite มันเขียนว่า summon ไม่ได้นับว่า play ก็คือถ้าเรา summon landmark อะมันจะนับเลยว่ากี่ mana ตามนั้น ถ้าถ้าติด Overwhelm ให้ Malphite คือมันจะเก่งมากอะมันมีมันมีไอเนี่ยมี Ground Slam Ground Slam เป็นเวทประจำตัวของ Malphite ด้วย ถ้าเราติด Overwhelm ให้แล้วเรา Ground Slam stun ตัวบล็อก Malphite ก็คือเราจะได้ damage แบบเข้าไปแบบเบิ่มๆ Taliyah จะ buff ไหมก็ต้องรอดูครับ ต้องรอดู แต่คิดว่าเขาไม่น่าจะ buff วันที่การ์ดใหม่เข้าปะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู level up animation หน่อย รู้สึกว่าแอนิเมชัน level up ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ปะนี่ไง เนี่ย อันนี้มัน summon summon ไอ้ Rolling Sand สองใบ ก็นับเป็นสี่
I am gonna shake things.
แวมโอเคก็ได้อยู่ได้อยู่ เล่นกับลิซันดราลิซันดราก็เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เสก เป็นอีกตัวหนึ่งที่เสก landmark เยอะ เล่นกับ Freljord ได้นะ Freljord ก็มี landmark เก่งๆ เนี่ย Freljord มี Blighted Ravine ลง Ravine ไปก็สี่ mana บวกกับ landmark ใหม่ๆ ก็อาจจะพอนะ แต่ว่าถ้าเล่นกับ Freljord แล้วเราจะใส่คู่กับตัวอะไร เล่นกับ Freljord ใส่คู่กับตัวอะไร คิดไม่ออก <laughs> เล่นกับ Trundle อ่ะ Trundle ก็ไม่ได้อีก Malphite ล่าเจ็ดดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เล่นกับ Shadow Isles Shadow Isles ก็ไม่มี landmark เก่ง region ที่มี landmark เก่งมันน้อยมากอะเกมเนี้ยดูมันดูมันค่อนข้างจำกัดให้อยู่กับ Shurima นะลิซันดราลิซันดรามัน landmark ไล่หนึ่งครับลิซันดรามัน landmark ไล่หนึ่งอะเนี่ยมันเสก Frozen Throne อะ Piltover ก็มี landmark เก่งๆ สุดว้าว landmark แห่งความรู้อะ Zilean สามตัว Taliyah หนึ่ง Malphite สองแบบนี้จะโอเคไหมโอเคมากๆ อืม ก็นั่นแหละ คิดคิดว่าเล่นกับชูริมาได้แค่ Legion เดียวนะ ที่ที่แบบที่จะเอาเก่งแบบเก่งเลยอะ่ะ น่าจะเป็นแค่ชูริมาถ้าหวังแค่ landmark ทากรก็น่าจะพอแล้วอะ landmark ทากรใหม่ๆอะเหรอ พวกนี้เราไม่เล่นอยู่แล้วปะใบนี้อาจจะเล่นได้ แล้วก็ landmark พวกนี้เหรอ ผมว่าผมว่าเหตุผลที่จะให้เล่นกับชูริมาคือคือพวกเนี้ย เหตุผลที่ที่เล่นกับชูริมาแล้วมันจะเก่งคือการ์ดอย่าง Rock Hopper เนี่ยครับ Rock Hopper คือเราลงไปสอง mana แล้วมัน summon Roiling Sand เนี่ย ก็คือสอง mana ของ Roiling Sand ก็จะไปนับเป็น level up ของ Malphite อ่ะ คือมันมันคุ้มค่ามัน value อ่ะใช่ไหม แล้วคือมันมันเป็นการ์ดที่ดีไง มันเป็น good card อ่ะ Rock Hopper Roiling Sand แล้วก็เนี่ย Unravel Earth Unravel Earth สาม mana เพื่อ summon Roiling Sand สองอัน ก็คือเราจะได้เราจะได้สี่ mana ไป stack ให้ Malphite มัน make sense ที่จะเล่นกับชูริมา มี spell shield ให้ landmark ใช่ แถมมี spell shield ให้ landmark ด้วยชูริมาไหนจะ Inner Sanctum หา buff ให้ Malphite เออ Inner Sanctum หา buff ให้ Malphite มีโอกาสนะ เล่นกับ Lucky Fire ใช่ Lucky Fire พอได้ มันก็เล่นได้แหละข้อเจ็ด ลงมาเป็นตัวปิดเกมได้ครับ ก็คือภาพภาพที่เราหวังไว้มันก็คือไอ้นี่ป่ะ เราเล่น Malphite ตอน turn เจ็ดให้มันลงไปแล้ว level up เลยอะถ้ามันเป็น turn ที่เราได้ตีอะเราจะได้ Unstoppable Force มาอยู่บนมือเลย แล้วเราสามารถปิดเกมได้ตั้งแต่ turn ที่เราลง Malphite ไปเลยอะคือตัวมันตัวมันแบบค่อนข้างทื่อๆอะพูดพูดตรงๆคือตัวมันค่อนข้างทื่อๆนะ คือลงไปตีหน้าอย่างเดียว นี่นี่คือ Malphite this is Malphite Malphite Yasuo combo ในฝันเหมือน แอล แอล มันยากอะแต่ว่าก็ต้องไปลองแหละ ก็เดี๋ยวต้องลองมันเข้าแหละ เดี๋ยวผมก็คงต้องไปลองอะนะยาสุโอะ Malphite เพราะว่าผมชอบลอง deck แปลกๆ ใหม่ๆอยู่แล้ว landmark Noxus น่าสนใจอยู่นะ landmark Noxus กับ Malphite นี่น่าสนใจอยู่นะครับนอคายาอารีนาถ้าเรามีถ้าเรามี Malphite บนบอร์ด แล้วเรามี แล้วเรามี landmark นี่อยู่บนสนามก็คือ Malphite เราได้ตีแบบได้ตีฟรีทุก turn เลยใช่ไหมเนี่ย Your strongest ally and the weakest enemy strike each other แล้วถ้าเราใส่ Riven เข้าไปด้วยก็หมายความว่าเราสามารถติด Overwhelm ติด Quick Attack ให้ Malphite ได้ พอมีภาพไหมใบนี้ก็ห้า mana แล้วอะมีภาพอยู่ แล้วก็ไปใส่ไปใส่พวก landmark เสริมของทากรเข้าไป ถ้าเรามีไอตัวนี้บนสนามแล้วเรามี Malphite ยืนบนบอร์ดอะก็คือ Malphite เราได้ trade ทุก turn อะแล้วมันมันไม่มีวันตายอะมันมี tough เลือดสิบเอ็ดอะเชี่ยกว่าจะตายก็ได้ trade ไปสามสี่ห้าทีแล้ว ดูภาพเต็มหน่อย ภาพเต็มของ Malphite อ๋อนี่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 เชี่ยหล่อเท่กับยาโอพอได้ไหมไม่ได้ครับ คิดคิดว่าไม่น่าได้ไม่น่าเก่ง คือลองลองคิดภาพ stun อะ mechanic stun ของ Malphite แม่งเก่งมากๆสอง mana stun ทั้งบอร์ด เพื่อเพื่อที่เปิดโอกาสให้เราได้ตีปิดเกมอะแล้วคือสิ่งที่เราควรจะเอา mechanic นี้ไปเล่นด้วยก็คือการที่เราสร้างบอร์ดแข็งๆ แล้วเอาไปตีแบบซัดหน้า turn ที่เรา stun ใช่ไหมแล้วคิดภาพเล่นกับยาสุโอะ stun ทั้งบอร์ดเพื่อตีสองทั้งบอร์ดเนี่ยมันมันโคตรไม่คุ้มค่าเลย เราจะเอายาสุโอะกระโดด
โอซี่เล่นยาโอ Malphite คำเตือนเด็คที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เป็นเด็ค
เป็น deck meme ขอบคุณสี่สิบห้าดวงครับ อ่า เมื่อกี้ถึงไหนละ เมื่อกี้ถึงไหนละ อ่า ก็ลองลองคิดภาพดูว่าระหว่างระหว่าง stun สองทั้งบอร์ดเพื่อให้ยาสุโอะกระโดดไปฟัน กับ stun สองทั้งบอร์ดเพื่อตีปิดไปเลย อันไหนเก่งกว่าก็ลองคิดดู